เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้า Google Slide ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับกดคลิกที่บวกครับเพื่อที่จะสร้างงานใหม่ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ของ Google Slide นะครับเพื่อที่จะให้มีขนาดไฟล์เป็น เอ สี่ นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็เลือกการตั้งค่าหน้ากระดาษครับ จากนั้นนะครับให้เรากำหนดค่านะครับ กำหนดค่าให้เป็นนิ้วครับ นะครับโดยตั้งทางด้านกว้างนะครับเป็น สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับคูณด้วย แปดจุดสองเจ็ด นะครับจากนั้นกดใช้ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีคุณภาพเสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีครับเพราะว่า มีรถวิ่งผ่านค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งอัดในช่วงกลางวัน เดี๋ยวเราจะมาลบนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับโดยการลากคลุมนะครับแล้วก็ กดปุ่ม delete ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการนำภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้นะครับมา ใส่ในกับ Google Slide เรานะครับไปที่พื้นหลังครับ กดเลือกรูปภาพ อ่ะเรียกดูครับ ไปที่ไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่รูปครับ เอ่อเลือกเสร็จสิ้นครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้างข้อความนะครับที่เป็นคำสั่งนะครับไว้ใช้ในการเชื่อมโยงข้อมูลของเราหรือไว้รับค่าจาก Google Form นะครับคลิกที่ Text นะครับแล้วเราก็ ลากนะครับให้ได้ ขนาดตามที่เราต้องการนะครับแต่ก็ต้องเผื่อไว้นะครับสำหรับตัวเลข ซึ่งเราจะพิมพ์ปีกาเปิดสองปีกานะครับตามด้วยคำว่า certificate นะครับวรรค ไอ ดี นะครับแล้วก็ปีกาปิดอีกสองปีกาครับ กดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับแล้วก็คลิกลากลงมา ปรับขนาดข้อความนะครับเพื่อที่ เราจะนำนะครับชื่อผู้ที่ทำแบบทดสอบเข้ามาใส่นะครับในส่วนตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่แสดงนะครับชื่อของผู้ที่กรอกแบบสอบถามเราเข้ามานะครับจะต้อง เอ่อพิมพ์คำว่า full name ครับ กด Ctrl ค้างครับแล้วก็คลิกลากลงมานะครับจากนั้นนะครับเราจะมาใส่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าร้อยละ นะครับพิมพ์คำว่า percent ในเครื่องหมายปีกาครับ ปรับตัวอักษรให้มีขนาด สิบแปด นะครับ แล้วก็จัดตัวอักษรให้มีขนาดตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนแบบอักษรของเรานะครับ เป็นรูปแบบตัวอักษรที่ชื่อว่ากนิษฐ์ เอ่อ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับก็ปรับตัวอักษรให้มีรูปแบบเดียวกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมว่าน่าจะลดขนาดให้เป็นตัวธรรมดาดีกว่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนสีให้ให้มันเด่นขึ้นดีกว่าครับตรงนี้ ในส่วนของ Google Slide นะครับก็ จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปทำในส่วนของ Google Form นะครับ โดยเข้าไปที่ google dot com slash forms นะครับ จากนั้นเราจะสร้าง form เปล่าๆนะครับ โดยคลิกที่บวกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเพิ่มส่วนเสริมนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคน ทำตามผมได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง ที่โควิดระบาดนะครับ ทุกๆคนก็ไม่ควรที่จะออกไปไหนนะครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เราได้ พัฒนาตัวเองได้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เอาเวลาช่วงนี้ครับไปพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะจะพร้อมกับการเปิดภาคเรียนของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องมาตั้งชื่อ form ของเรา นะครับ ของผมจะตั้งชื่อว่า แบบทดสอบโครงการอบรมออนไลน์ ต่อไปนะครับก็สร้างหัวเรื่องนะครับ แบบทดสอบโครงการอบรมออนไลน์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เราจะบอกเขาว่ายังไงนะครับ แบบ form ของเรา ตรงส่วนที่อยู่อีเมลนะครับ ไม่ต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าเป็น ของระบบของเขาอยู่แล้ว นะครับ มาที่ full name นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น ชื่อสกุล เลือกจำเป็นนะครับ แปลว่า ส่วนนี้จำเป็นต้องตอบ ในส่วนนี้พิมพ์โรงเรียนแล้วกันครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการคั่นหน้านะครับ คลิกที่ส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนที่สองนะครับ อาจจะพิมพ์ว่าเริ่มทำแบบทดสอบได้ ซึ่งแบบทดสอบของผมก็จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวผม นั่งทำข้อสอบของผมก่อนละกัน ซึ่งถ้าทุกๆท่านนะครับกำลังทำตามอยู่ก็เดี๋ยว ตั้งคำถามของตัวเองเลยง่ายๆก็ได้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะให้มัน ง่ายๆก่อนเพราะเราเป็นการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมนั่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมากำหนดนะครับว่าข้อไหนนะครับเป็นข้อที่ถูก ซึ่งคำตอบของผมนะครับก็จะเป็น ข้อกอไก่นะครับ เป็นข้อที่ถูกต้อง ต่อไปนะครับจะเป็นการ คัดลอกนะครับข้อที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ โดยการคลิกที่ทำสำเนานะครับ เเราก็จะได้มาอีก หนึ่งข้อนะครับทำซ้ำแบบนี้ไปถึง ห้า ข้อได้เลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ผมก็จะเร่งความเร็วของคลิปนะครับ ให้ไปถึงข้อที่ ห้า ได้เร็วขึ้นนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนเสริมนะครับ หรือว่าที่เรา add เข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ ส่วนเสริมที่มีชื่อว่า Certify อี เอ็ม นะครับ ในส่วนนี้เราจะ มาตั้งค่านะครับ จะต้องตั้งค่าอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ เราต้องคลิกนะครับที่ คำว่า Turn on นะครับ เพื่อที่จะเปิดระบบให้กับแบบทดสอบของเรานะครับ เทมเพลตก็เปรียบเสมือนกับแม่แบบของเราที่เราสร้างเกียรติบัตรไว้นะครับ เราต้องไปนำเข้ามานะครับ ในส่วนการตั้งค่าสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับ Advanced ครับ ก็คือ ขั้นสูงนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การกำหนดนะครับว่าเมื่อนะครับตอบคำถามเสร็จแล้วนะครับ จะให้โชว์ข้อความว่าอะไร Email Option นะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Name of sender นะครับ หรือว่าชื่อผู้ส่งนะครับ Subject of email ก็จะเป็นเกี่ยวกับหัวข้อนะครับ ที่เราจะส่งไปให้ผู้รับว่าอะไรสำหรับ Content of body นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะส่งไปให้ผู้รับนะครับ อย่างเช่น ขอแสดงความยินดีนะครับ ที่คุณผ่านเกณฑ์การประเมินนี้นะครับ จะทดสอบระบบนะครับว่าเราจะสามารถทำแบบทดสอบผ่านแล้ว ระบบจะส่งเกียรติบัตรมาให้เราได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ใกล้จะทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ระบบได้ส่งเกียรติบัตรมา ทางอีเมลให้กับผมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ